91 รู้ทัน รู้ทาง
ติดตาม 91 รู้ทันรู้ทางกันนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์อัศวินค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับคุณวรรณาคุณปิยดาครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่ายังเปิดโอกาสตรงนี้นะคะในช่วงของ
ค่ะ
91 รู้ทันรู้ทางให้คุณผู้ฟังทุกท่านได้สอบถามเรื่องของปัญหากฎหมายสายสดทยอยได้เลยนะคะที่หมายเลข 1644 แล้วก็ 029410847 ถึง 50 นะคะคำถามก็ยังทยอยมาได้
ใช่ค่ะ
แล้วก็คำถามนั้นค่ะอาจารย์ฝากไว้นะขอคำปรึกษาอาจารย์นี่หลายคำถามเลยทีเดียวนะคะไปนั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มคำถาม
ได้ครับ
เริ่มกันต้นเลย
ของคุณอนันต์กันเลยนะคะ
ค่ะนะคะ
คุณอนันต์เขาบอกว่าเขาคุณแม่เขาค่ะมีโฉนดที่ดินอยู่แต่ว่ายังไม่ได้แบ่งกันเนี่ยนะคะเห็นบอกว่าโฉนดผืนนี้เนี่ยจะเป็นชื่อร่วมกันระหว่างคุณแม่กับคุณ
ครับ
นาอีก2คนด้วยกัน แล้วก็ตอนนี้เนี่ยในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยปรากฏว่าคุณแม่ได้ซื้อที่ดินส่วนของน้าทั้งสองอ๋อก็เลยซื้อต่อในส่วนของคุณน้าทั้งสองค่ะโดยมีการเขียนสัญญาซื้อขายกันไว้แต่ว่ายังไม่มีการโอนเนี่ยนะคะเพราะว่าเห็นบอกว่าโฉนดที่ดินเนี่ยติดจำนองกับธนาคารด้วยปรากฏว่าตอนนี้คุณแม่เสียชีวิตไปแล้วเรียบร้อยค่ะก็เลยมีคำถามถามว่าถ้าน้าทั้งสองคนเนี่ยไปไถ่ถอนโฉนดออกมาแล้วเอาไปขายต่อให้คนอื่นเนี่ย เขาจะสามารถทำได้หรือเปล่าคะอาจารย์คะ
อืม
ถามว่าทำได้ไหมเขาก็ทำได้
ค่ะ
แต่ผิดไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ
อืม
เพราะว่าไปขายไว้กับแม่แล้ว ทายาททุกคนก็ต้อง ได้ดำเนินการในการทรัพย์มรดกของคุณแม่เพื่อแบ่งปันแก่ทายาท
ค่ะ ค่ะ
ธนาทั้งสองคนเพราะสัญญาจำนองอยู่ที่ธนาคาร
ค่ะ
ยังไม่ได้มีการจดทะเบียนโอนให้กับคุณแม่
ค่ะใช่ค่ะ
แต่ก็มีผลอยู่แล้วว่าคุณแม่ไปซื้อแล้วได้วางมัดจำหรือสัญญาจะซื้อจะขายไว้แล้ว
มีสัญญา
ครับ
อยู่ด้วยค่ะอาจารย์
ครับ คือน้าไปทำได้แต่น้าก็ต้องมีความผิด
มีความผิด
ทายาททุกคนก็ฟ้องได้ฟ้อง
ค่ะ
บังคับน้าได้ให้รับผิด
ค่ะ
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 ให้ชดใช้ค่าเสียหายอย่างไรก็ฟ้องได้นะครับ หรือเรียกเงินคืนหรือเรียกเงิน
อืม
มีที่วางประกันไว้เท่าไหร่
ค่ะ
ค่ะ
นะครับก็เรียกได้พร้อมค่าเสียหายหรือค่าปรับนะครับ
ค่ะ ไปนั้นถ้าน้าดำเนินการแบบนั้นเขาทำได้แต่เขาก็จะมีความผิดด้วยเหมือนกันแล้วก็
ค่ะ
ใช่ครับ
เราอย่างคุณอนันต์เนี่ยซึ่งเป็นทายาทก็สามารถมีสิทธิ์ในการที่จะดำเนินการฟ้องร้องได้นะคะอาจารย์
เรียกค่าเสียหายจากน้าได้
อืม
ค่ะ
คือน้าก็ต้องรับผิดชอบในการที่กระทำที่ว่าผิดสัญญานะครับคือมีความผิดในเรื่องการผิดสัญญานะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ นะคะงั้นก็ไปต่อที่คำถามที่2นะคะจากคุณเบญจาค่ะเดี๋ยวคุณเบญจาบอกว่ากู้ซื้อบ้านนะคะอาจารย์โดยคุณเบญจานี่เป็นผู้กู้หลักแล้วก็ให้ญาติเนี่ยมาเป็นผู้กู้ร่วมแล้วคุณเบญจาก็ดูแลรับผิดชอบเรื่องของ ค่างวดบ้านตลอดนะคะแล้วก็เป็นผู้ที่เข้ามาอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้นะเพียงคนเดียวทีนี้ตอนนี้มีปัญหาอย่างนี้ค่ะคือญาตินะคนที่มาลงชื่อเป็นผู้กู้ร่วมเนี่ยก็มีปัญหาในเรื่องของบัตรเครดิตหลายใบแล้วก็อยู่ระหว่างการเจรจากับเจ้าหนี้นะก็จึงเป็นกังวลนะคะว่าถ้าเกิดว่าเจ้าหนี้ฟ้องร้องญาติให้ชำระหนี้เนี่ยจะมีผลผูกพันอะไรกับบ้านหลังนี้หรือเปล่าที่เขามาเป็นผู้กู้ร่วมเนี่ยค่ะอาจารย์
กลัวจะถูกยึดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
กลัวถูกยึด ถ้ากู้ร่วมนะถ้าในฐานะผู้ค้ำประกันก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าถือกรรมสิทธิ์ร่วมอยู่ มีการจดทะเบียนกู้ร่วมกับอีกคนหนึ่งเขาสามารถที่ดำเนินการได้เฉพาะส่วน
ค่ะ
ที่กู้ร่วมกันหรือกรรมสิทธิ์ร่วมอยู่
ค่ะ
คนละครึ่งหนึ่งอย่างนี้ครับเวลาไปกู้นะครับคนละครึ่งกันนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
เจ้าหนี้สามารถบังคับได้เฉพาะส่วนของลูกหนี้ที่เป็นหนี้เขาอยู่
ค่ะ
นะครับแต่ส่วนอื่นเขาไม่สามารถบังคับเอาได้
ค่ะ
ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องให้เหลือจากที่เจ้าหนี้ชั้นต้นก่อนคือธนาคารก่อน
อืม ค่ะ
บังคับไปถ้าเหลือเท่าไหร่ก็เจ้าหนี้อื่นก็ มาขอ บังคับคดีเอาต่อไป
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าถือกรรมสิทธิ์ร่วมเนี่ยก็มีผลใช่ไหมอาจารย์
นะครับ มีผลนะฮะ
มีผลนะคะอืม
แต่เฉพาะส่วนของ
ของญาติ
ญาติแค่นั้นเองนะครับเฉพาะส่วนนะครับ
ค่ะค่ะ
แต่มันก็มีปัญหาเฉพาะส่วนเนี่ยอย่างบ้านเนี่ยมันไม่สามารถแบ่งแยก ออกได้ว่าส่วนหนึ่งเท่าไหร่
อืมค่ะอาจารย์
ค่ะ
มีทางเดียวต้องขายเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะลื้อออกไปเป็นชิ้นส่วนเลยได้
อืม
ค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้น เกิดความเสียหายขึ้นได้มันต้องมีการขายมีการอะไรขึ้นมา
ค่ะ
ทางที่ดีเนี่ยคุณเบญจาเนี่ยนะครับให้ พยายามไปหาหรือว่าไถ่ถอนหรือว่าให้ผู้กู้รายใหม่นะไปติดต่อธนาคารแล้วขอเปลี่ยน ผู้กู้ร่วมที่มีหลักทรัพย์หรือมีหลักค้ำประกันที่ดีกว่า
อืม ค่ะ
ค่ะ
ถ้าด้อยกว่า
ค่ะ
ธนาคารก็คงยังไม่ให้แต่ถ้าสูงกว่าคงได้
อื
อืม
นะครับ
ม
ป้องกันปัญหาที่อาจจะตามมาภายหลังนะคะ
ในเมื่อ ครับ
ค่ะ
ค่ะมีคำถามเป็นสายสดเข้ามาจากคุณบุญเชิดนะคะบอกว่าอยากจะปรึกษาอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องของการไปเช่าซื้อรถยนต์มานะคะสวัสดีค่ะคุณบุญเชิด
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเจอเลยค่ะ
ผมอยากเรียนถามอาจารย์นิดนึง
ครับเชิญครับ
ว่า ตอนนั้นผมเมื่อ2 ปีที่แล้วไงเนี่ยพอดีผม เช่าซื้อรถมาแล้วเพื่อนเป็นคนค้ำประกัน
ค่ะ
ตอนค้ำ แล้วบังเอิญผมถูก ดำเนินคดีเรื่องข้อหาพยายามฆ่าแล้วผมก็เพิ่งพ้นออกมา ไฟแนนซ์เขาก็ไม่มีหนังสืออะไรมานะแต่ตอนเนี้ย
ค่ะ
ก็เลยข้องใจว่าเขาจะฟ้องอะไรได้ไหมตอนนี้
อืมไม่มีเอกสารอะไรมาเลยจากทางไฟแนนซ์
ตอนนี้
ครับผม
คุณบุญเชิดมีภูมิลำเนาอยู่
ต่างจังหวัดครับ
ปกติ ไม่ใช่ที่ไหนก็แล้วแต่
ครับ
ถ้ามีเอกสารใดๆเนี่ยนะครับลองสอบถามดูที่บ้านกันแล้วกันว่า มีเอกสารมีหนังสือทวงถามหรือมีอะไรหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าไม่มีอะไรก็ไม่ต้องไปวิตกกังวลอะไรนะครับ
อืม
ถ้าไม่มีอะไรเนี่ยนะครับถ้าเขาไม่เรียกร้องอะไรก็อาจจะยึดรถไปแล้วก็ได้แต่ไม่รถก็ยึดไปแล้วถูกไหมครับ
ครับ
รถยึดไปแล้วนะคะคุณบุญเชิด
ครับยึดไปเรียบร้อยหมดแล้วฮะ
ยึดไปแล้วเรียบร้อยค่ะ
ยึดไปแล้วก็
เพราะว่า
อาจ จะขายได้ไม่มีส่วนต่างเขาก็ไม่ติดใจที่จะเรียกร้องคุณบุญเชิดแล้ว นะครับ
ช่วงที่ผม ส่งเนี่ยมันเหลืออยู่ปีนิดเดียวฮะ ปีกว่า
ตอนนั้นแสดงว่าเขาไม่ติดใจที่จะเรียกร้องในส่วนที่เกินหรือว่า ส่วนที่ยังไม่ครบถ้วนนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาไม่ติดใจเรียกร้องจากคุณบุญเชิดและผู้ค้ำประกันเลยครับ
อืม
ครับผมครับครับ
ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเพราะนั้นก็คงจะไม่มีเรื่องของการฟ้องร้องนะหรือว่าส่วนต่างตามมาภายหลังนะคะอาจารย์
ใช่ครับเพราะว่า ส่วนต่าง ใช่เพราะว่าของคุณบุญเชิดนี่ผ่อนไปก็เหลือไม่มากเท่าไหร่
ค่ะ
บริษัทเขาก็ อาจจะ พอแล้วครับที่ ถ้า เขาซื้อแรงต่างเขา ยึดเขาอะไรตัดขึ้นรถไปแล้วอะยึดรถไปแล้ว
ค่ะค่ะ
ก็พอแล้วขายทอดตลาดได้ดีได้ครบถ้วนแล้วเขาไม่ดำเนินการกับคุณบุญเชิดแล้วก็
อ่า ก็เลยไม่มีการทวงถามมาค่ะคุณบุญเชิด
ใช่ครับ
ครับผมครับ
นะคะ เพราะนั้นอาจารย์ก็ค่ะ
งั้น
เขาไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องห่วง
ผมรบกวนอาจารย์แค่นี้แล้วกันนะครับ
ได้เลยค่ะขอบคุณนะคะสวัสดี
ครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ